สวัสดีทุกท่านครับ ผม ทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุล วันนี้วันพฤหัสบดีที่ 27 ตุลาคม 65 ทนายอยู่ที่โรงแรมป่าตองเบฮิล เป็นโรงแรมที่สวยที่สุดในป่าตอง วันนี้ทนายอยากจะมาคุยถึงประเด็นข้อกฎหมายนะครับ ประเด็นข้อกฎหมาย เรื่องที่ ได้ข่าวว่าอัยการได้อุทธรณ์คดีลุงพลในเรื่องของ ที่ดิน 200 ตารางวา แล้วก็ตัด ต้นกฐินป่าหรือกฐินณรงค์อะไรทนายก็จำไม่ได้นะครับ แต่คงไม่ได้ข้องเกี่ยวกับ เจ้าแม่โสระพี อันนั้นก็เป็นคดีอีกคดีหนึ่งนะครับ คดี บุกรุก ป่า 200 ตารางวา กับคดีตัดกฐินต้นกฐินเนี่ย เท่าที่ ทราบก็คือเหตุการณ์เกิดขึ้นต่างกรรมต่างวาระ แต่ตอนหลังเนี่ยได้มีการรวมคดี น่าจะเป็นการรวมคดีนี้เข้ามานะครับ เป็นคดีเดียว ท้ายสุดแล้ว ศาลก็พิพากษาให้ จำคุกและปรับลุงพลและลุงพลก็ ไปเสียค่าปรับ หลังจากนั้น ก็เข้าใจว่าคดีจบแล้วก็ไม่ได้ติดใจอะไร แต่ผ่านมาก็ประมาณสัก น่าจะ 6 เดือนแล้วครับ วันนี้ก็ได้ข่าวว่า ท่านพนักงานอัยการเนี่ยได้อุทธรณ์ ดังนั้นก็เลยเกิดประเด็นนี้ขึ้นมาว่า ส่วนของลุงพลเองไม่ได้อุทธรณ์แต่ส่วนของพนักงานอัยการอุทธรณ์ทำไมพนักงานอัยการถึงต้องอุทธรณ์ทั้งที่คดีนี้ พนักงานอัยการก็ชนะคดี ถือว่าชนะคดีนะครับ ส่วนลุงพลเนี่ยผู้แพ้คดีเพราะว่าศาลพิพากษาให้แพ้คดี แต่กลับไม่อุทธรณ์ มันเป็นคดีที่แปลกมาก นะครับ มันเป็นคดีที่แปลกปกติแล้วผู้ชนะเขาจะไม่อุทธรณ์แต่ผู้แพ้จะอุทธรณ์แต่เคสนี้กลับกันนะครับ แต่ ลึกๆทนายจะไม่ไป พาดพิง ถึง เนื้อหาของคดีนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะไม่เหมาะสม จะมาพูดถึงเฉพาะ ฝ่ายลุง กับ ฝ่ายอัยการ คดีนี้หลังจากที่ลุงพลได้ชำระค่าปรับไปแล้ว แกก็เข้าใจว่าคดีจบ นะครับแกเข้าใจของแกเองนะครับแต่แกจะปรึกษาใครหรือเปล่าทนายไม่ทราบ แล้วเหตุที่ ลุงพลแกไม่ได้อุทธรณ์ ก็ไม่ทราบว่าแกได้ปรึกษาใครหรือเปล่าทนายก็ไม่อยากจะไปล้วงลึกนะครับถือว่ามันจบไปแล้ว แต่ทำไมผ่านมา6 เดือน ทางอัยการเนี่ยถึงอุทธรณ์ มันก็เป็นที่ฮือฮากันมาว่า ก็คุณชนะคดีแล้วอ่ะทำไมคุณต้องอุทธรณ์อีกอุทธรณ์ไปเพื่ออะไร เพราะศาลก็พิพากษาแล้วว่าลุงพลผิด นะครับลุงพลผิด เหตุนี้นะครับทนายอยากจะชี้แจงให้นิดหนึ่ง คือปกติแล้วเนี่ยหลังจากที่ศาลชั้นต้นพิพากษาแล้วเนี่ยจะอุทธรณ์ภายใน1 เดือน แต่ปกติแล้วเนี่ยใน1 เดือนเนี่ยอุทธรณ์ก็ไม่ทันอยู่แล้วครับ ก็ จะ ขอขยายระยะเวลากันไปครั้งที่1ครั้งที่2ครั้งที่3ปกติก็ได้ประมาณ5-6 ครั้ง แต่คดีเล็กๆขนาดนี้คดีเล็กๆเนี่ยปกติสำนวนก็นิดเดียวนะครับไม่ถึงไม่กี่ร้อยไม่กี่แผ่นแล้วครับเอกสารก็ไม่เยอะแต่ทำไมทางอัยการถึงต้องใช้เวลาในการ ตัดสินใจที่จะอุทธรณ์เนี่ยเกือบครึ่งปี คืออย่างนี้นะครับอัยการที่ทำเรื่องเนี่ยทำเรื่องที่มาเบิกมาขึ้นศาลแล้วก็พาพยานมาเบิกความ แล้วศาล ตัดสินแล้วเนี่ยอัยการชุดนี้หมดหน้าที่นะครับหมดหน้าที่แล้ว ก็มีหน้าที่คือมาคัดถ่ายสำนวนเนี่ยแล้วก็ส่งไปให้อัยการฝ่ายอุทธรณ์ พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง พิจารณาครั้งหนึ่งเพื่อฝ่ายลุงพลที่แพ้คดีอุทธรณ์ อัยการอีกฝ่ายหนึ่งเขาจะเป็นฝ่ายแก้ แต่เมื่อลุงพลเนี่ยเขาสละสิทธิ์ ภายใน1 เดือนเนี่ยไม่ไปยื่นคำร้องขอขยายระยะเวลาอุทธรณ์ถือว่าสละสิทธิ์ ถือสละสิทธิ์ตูมปุ๊บอัยการที่ ชุดแรกที่มาทำคดี เมื่อหมดหน้าที่แล้วส่งสำนวนไปให้อัยการฝ่ายอุทธรณ์แล้วเนี่ย อัยการฝ่ายอุทธรณ์ก็ต้องมาตรวจดู ตอนเนี้ยมันจะช้านิดหนึ่ง <coughs> มันจะช้าเพราะว่าอัยการท่านก็ต้องมาดูสำนวนนี้ว่าอ่ะฝ่ายจำเลยเขาอุทธรณ์ไหมไม่อุทธรณ์ก็ไม่ต้องแก้อุทธรณ์แต่ถ้าว่าเมื่อจำเลยเขาไม่ได้แก้อุทธรณ์ไม่จำเลยหรือลุงพลไม่ได้อุทธรณ์ก็ต้องมาดูฝ่ายของอัยการว่าสมควรจะอุทธรณ์ไหม เหตุผลที่คดีนี้ได้มีการอุทธรณ์ เนื่องจากมันเป็นคดี บุกรุกป่าสงวนแห่งชาติ น่าจะเป็นการแผ้วถางนะครับซึ่งมันจะไปผิดทั้งพรบป่าไม้ แล้วก็พรบป่าสงวนแห่งชาติแล้วมันมีโทษเนี่ยรวมๆเลยนะครับ จำคุกเท่าที่ทนายจำได้ก็คือจำคุกไม่เกิน10 ปีซึ่งโทษสูงนะครับซึ่งโทษสูง แต่เมื่อศาลชั้นต้นเนี่ยพิพากษาลงโทษลุงพลแล้วก็เสียค่าปรับ โทษจำคุกก็คงจะรอไว้ อัยการท่านก็มองว่าเอ้ยนี่มันคดีใหญ่นะคดีบุกรุกแผ้วถางป่านะ ทั้งผิดทั้งพรบป่าไม้ทั้งพรบป่าสงวนแห่งชาติ ถ้าไม่อุทธรณ์ จบกันแบบง่ายๆ มันก็จะเป็นที่เคลือบแคลงสงสัยของประชาชนที่ติดตามคดีนี้อยู่ว่าเอ้าเฮ้ย คดี <coughs> บุกรุกแผ้วถางป่าอย่างเงี้ย ศาลชั้นต้น ตัดสินอย่างนี้และอัยการก็จบไปอย่างนี้แล้วมันจะเป็นตัวอย่างยังไงกับคดีอื่นๆเอาอย่างนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาก็ไป บุกรุกแผ้วถางป่าตัดไม้ทำลายป่าอีกแล้วถ้าศาลพิพากษาอย่างนี้อีก มันก็จะเป็นลุกลามไปทั้งประเทศ อันนี้อาจจะเป็นเข้าใจของคนที่ไม่รู้กฎหมายนะครับ แต่ทนายเองเนี่ยขออธิบายนิดหนึ่งศาลท่านตัดสินมาถูกต้องที่สุดนะครับถูกต้องที่สุด แล้วที่อัยการอุทธรณ์ก็ถูกต้องที่สุด นะครับเพราะว่า คดีของลุงพลเนี่ยมันเห็นอยู่ว่าตรงนั้นเนี่ย บริเวณที่แผ้วถาง200ตารางวาแล้วก็ตัดต้นไม้กระถินอะไรเนี่ยต้นเดียวแล้วก็ไปแผ้วถางตัดแผ้วถาง บริเวณพื้นที่เนี่ยมัน200ตารางวาเองแล้ว และสภาพของพื้นที่เนี่ยมันไม่ได้อยู่ในกลางป่า มันอยู่ชายขอบของหมู่บ้าน ซึ่งก่อนนั้นทุกคนก็อาจจะไม่เข้าใจว่ามันเป็นอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติก็ได้ ดังนั้นการกระทำของลุงพลเนี่ยมองเผินๆก็คือขาดเจตนาแต่เมื่อศาลมองแล้วว่า มีความผิด ศาลเห็นว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย ก็เลยลงโทษ เนื่องจากสภาพของพื้นที่มันไม่ได้อยู่กลางป่าแล้วมันไม่ใช่เป็นการทำลายป่าชัดเจนแต่ว่ามันอยู่ในเขตป่าสงวนเพราะฉะนั้นการที่ศาลใช้ดุลพินิจลงโทษอย่างเงี้ยถือว่าก็โอเคตามเขาเรียกว่าตามสถานการณ์ตามลักษณะของคดี ตามสภาพการกระทำความผิด นะครับซึ่งเป็นการ แผ้วถางตัดไม้เล็กน้อย เพื่อไปทำลานพญานาคแค่นั้นเอง แล้วสภาพก็ไม่ได้ไปตัดไม้ใหญ่สัก 20-30 ต้นอย่างนั้นนะถ้าอย่างนั้นเนี่ยเสร็จแน่ลุงพลเสร็จแน่ แต่สำหรับอัยการเองก็จะมองว่าเฮ้ยไม่ได้นะ แม้ว่าจะ ทำ ในพื้นที่เล็กน้อยแต่มันจะเป็นตัวอย่าง ให้สังคมเขามองว่ามันอาจจะ ทำได้หรือเปล่าในเคสอื่นนะทำอย่างนี้แล้ว ศาลเราลงอาญาอีกมันจะกลายเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีท่านอัยการก็ต้องอุทธรณ์ไปเพื่อให้ศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งถ้าศาลอุทธรณ์พิจารณาแล้วก็คราวนี้ถ้าสังคมได้เข้าใจอ๋อมันเป็นการแผ้วถางตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่เล็กน้อย แล้วโดยบริเวณนั้นสภาพพื้นที่มันก็ดูแล้วมันก็ไม่ได้เป็นลักษณะป่าแล้วก็ต้นไม้ที่โดนตัดก็เห็นอยู่ก็คือต้นเดียวเพราะฉะนั้น ศาลอุทธรณ์ก็มีแนวโน้มนะครับถ้าเห็นสภาพอย่างนี้ก็น่าจะพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น อันนี้นะครับแต่ว่าบางท่านก็ไปเปรียบเทียบกับคดีของ ตายายใช่ไหมเก็บเห็ดอันนั้นไม่ใช่ครับซึ่งเก็บเห็ดเนี่ย เป็นข้อแก้ตัวของตายายว่าฉันไปเก็บเห็ดแต่ไม่ใช่ตอนที่เขาไปจับได้เนี่ยตายายเนี่ยไปร่วมขบวนการตัดไม้ทำลายป่าในพื้นที่ประมาณเกือบ10 ไร่ ต้นไม้ใหญ่ๆถูกโค่นไปเยอะเลยครับ แล้วเขาไล่จับคนอื่นหนีได้ตายายก็หนีไม่ทันเพราะแกไปรับจ้างเฝ้าอยู่แถวนั้น ก็เลยถือว่าเป็นการขบวนการในการตัดไม้ทำลายป่าบุกรุกป่าชัดเจนศาลก็เลยต้องพิพากษาจำคุกแม้ว่าตายายจะอายุมากก็จริง นะมันต่างกันนะครับมันต่างกัน ซึ่งของลุงพลเนี่ยมัน200 ตารางวาซึ่งมันยังมีทุกวันนี้ หลายสังคมก็ยังมองสงสัยว่ามันเป็นป่าได้ยังไงโอเคครับในสายตามันอาจจะไม่ใช่แต่ถ้าจับ GPS แล้วก็มาตรวจกันอาจจะอยู่ในเขตแนวป่าซึ่งก็อาจจะเป็นการ ผิดพลาดหลงพลาดหรือเข้าใจผิดของ ชาวบ้านหรือลุงพลเอง แล้วมันพื้นที่มันเล็กน้อยเราก็เห็นอยู่ นะครับดังนั้น คำพิพากษาของศาลชั้นต้นเนี่ยออกมาถูกต้องและยุติธรรมที่สุดคือถูกต้องก็คือใช้หลักกฎหมายถูกต้องยุติธรรมก็คือเห็นว่าเป็นความผิดเล็กน้อย ก็ให้โอกาส นะครับให้โอกาสลุงพล ไม่ต้องเอาไปจำคุก ส่วนอัยการท่านก็มองว่าไม่ได้ มันเป็นคดีใหญ่แม้ความผิดจะเล็กน้อยพื้นที่เล็กน้อยแต่ก็ต้องให้อีกศาลอีกท่านหนึ่งศาลอุทธรณ์ได้พิจารณาอีกครั้งหนึ่งถ้าศาลอุทธรณ์เห็นด้วย ท่านอัยการท่านก็คงจะจบแน่นอนครับแล้วทนายก็ พูดได้เลยนะครับ มั่นใจเลยนะครับว่าคดีนี้ ศาลอุทธรณ์นะครับคงพิพากษายืนตามคำพิพากษาของศาลชั้นต้น ด้วยเหตุผลดังที่ทนายได้เรียนมาให้ทุกท่านได้รับทราบครับโอเคครับจากทนายนิทัศน์ประเสริฐเนติกุลขอให้ทุกท่านที่ได้ชมคลิปนี้มีความสุขความเจริญคิดระหวังสิ่งใดให้สมความปรารถนาทุกประการกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กันด้วยทนายด้วยนะครับสวัสดีครับ